เด้อพี่น้องเด้อสดๆนี่นะ แหม คักแล้วนี่ เอาดิบๆแบบนี้ได้ป่ะเนี่ยเออสุดยอดเลย ก็ซอยแล้ว โอ้คักสุดแบบนี้นะ เอาขี้คมๆใส่โอ้ยสุดยอดสวัสดีพี่น้องคือเก่าพี่น้องก้อยแซ่บๆคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สดๆใหม่ๆทุกมื้อเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาคือโห้งฆ่าสัตว์เนาะพี่น้องเนาะอ่า ก่อนอื่นหมดต้องขี้คมๆว่าซั่น เอา เอาขี้คมๆลงก่อนตองก่อนเนาะ ขี้คมๆตองลงเข้าไปเนาะ โอ้แมงวันนี่ ตองขี้ก็ได้พี่น้องเด้อ ขี้คมๆเม็นๆซั่น เอา ไปพี่น้อง โอ้สุดยอด เอามาเอือดโคลงไป สน่อยจับหน่อยสลายเผ็ด ตามด้วยปลาแดก ด้วยลงไปจักหยดหนึ่ง สิ่งสำคัญขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวเนาะ เสือหน่อยจับหน่อยเสือหลายล่นนะ พี่น้อง หลังจากนั้นก็คนๆเนาะ คนๆควาๆเลยนะ อืม กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วพี่น้อง จากนั้นก็เอาผักหอมลงพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้ คือผักหอมพี่น้อง แล้วก็คนเนาะโอ้ย ก้อยแซ่บๆมาเนี่ย สุดยอด อืม ลำ ลำลำ มาพี่น้องมาเลยมาแซ่บๆเลย สูตรนี้มันสูตรดิบเนาะดิบๆตัวนี้มันดิบ สูตรนี้มันสุกเนาะคั่วแล้วเนาะเออ เอา โดนได้บ่ได้กินดิบนี่พี่น้อง นี่มาเผ็ดหน่อยอันนี้โอ้ยสุดยอดเลยเผ็ดขี้หนูขี้หนูพี่น้อง
เออ เออ
นี่จังซี่เลย
ต้นมาก ไม่ตัดมา
สุดยอดกุ้งเผ็ด ได้ครับ
โอเค
แดงๆ สุก เห็นมันกระดองพี่น้อง ครับ กับหนู อืม
โอ้แม่บัวแดงแย้มเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมืองผิว ก็ดำ ไฟแดงคำคมห่มเหลืองน้องอย่าโกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรงแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อไรควันใจบ้านนา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา บ้านนอก